ไอ้ครับ มาสู่ช่องดาบนุ่นพ่อค้าสิครับ อันนี้ครับ กินข้าวแกงหมูข้าวสิครับ
เอา คือมีเอาปลาหัน
ลูกกับอำเภอไปเที่ยวเลย ลูกแรงนะคะ
ความ
ว่าแม่ลูกก็มีคือ มีเห็นของ ว่ามีเห็นเจ้ามือก็เห็น
ก็มาแต่คนก็มีข้าวแล้วก็เอ๊ะ แต่นี่มันก็ทักมันนะ เหมือนคือมาคู่ปะ ไอ้นี่นะมันคือหมูก็มันเอ๊ะ
แต่ที่ว่าถ้าวันแล้วเนาะ เอาบ่ได้นั่งเขาว่าเนาะ
เขินมัน
ลงไปให้รู้อยู่สามี เอาไปลงมาแล้วนี่
นี่เราจะไปเนาะ
เออ เป็นลงมาก็ยังลงมาเขาอยู่ขึ้นไป
เบิ่งได้เจ้าก็คือบอกคอยนะ ถ้าเจ้าก็เห็นให้ก็คอย
นี่แหละ
ว่าจะรู้สึก
ไม่ไปเป็นเรื่องของใครที่ร้องเอาเตรียมสู่ไปมันก็มีนะ ยานหันยานนี้ก็ได้ เอาลกงานลกนี้ไป เอาเสียมมาละแต่ก่อน คือมาอยู่ มันท่านเสียมคือหัวมัน
แล้วเห็นหกหลายยาน ฝนดิน
หกเนาะของ
เด็ก
หกเนาะ
ฝนดินนะหก
มันแล้วยังโดนก็ไล่ว่ามันยังจะฆ่าให้ทุกท่าน
ก็คือเดี๋ยวนี้เราถึงก็เดี๋ยวนี้คือกูก็หมดแล้วมันอยากหลายมันสั้น
เออ เห็นมันมีฟักไข่แล้วมันไปหมดเลยค่ะ ไอ้ตุ๊ปุ๊
เขาเสื่อมแยกแยกไป
เออ อันงูกระบะ
อันนี้ไปเลยกับ
เห็นมันอันวักลูกสุดมันนั่นเลยไปล่ะ เล่ลิ้นมาเลย
เนี่ยเสียไปเยอะเลย คือเปล่าหรือคือมันอะไร
กับจะเพื่อนในสองคนนะคะ
ไม่ใช่สองคนนะ
ของเพื่อนทั้งที
มัน
เขาคือโดนกันที่เขา
ทั้งสองคนบอก
มันก็เลยนั่นแหละ มันก็เป็น
เออ อันเราเป็นนั่น มันใจมาที่มันมาส่งให้สอง เป็นแบบนั้นเหรอ
มันเอาไปเลย มันกินอยู่ เอาผลมา
ก็คืออยู่กับเราเนาะของก็คือแค่นอน
เห็นมันกินอยู่เลยนะ เอามาให้กันคืนนั่น
เขาประกาศเนาะ
อัน เออ บักบีมาใส่ อันไข่อยู่พวกเราจะนอน
เอาเพื่ออะไร
มีแม่นบักบีเขาเอ็ดอัดเลยนะมะ
เออ
แล้วเขาเลยเอาชื่อกระแบะ
เห็นลง
เขาเลยเอาชื่อกระแบะมาให้กันแล้วกันกินเนี่ย เขานึ่งมาเขาเอาขึ้นขึ้น
มีเห็น
เข้มๆ แล้ว
ได้อยู่
กันเอ็ดยีบบึ้ง
เห็นหมด เต็มเบิด เอ็ดในนกตัวไม่เห็น เห็นนกสาวผู้หญิงเห็น
เอาแม่นสิกระตุกโอ้ยนี่
กระตุกประมาณนี้นะ เออ เออ
นั่นแหละ
ใส่
ซ้อมลงอิ่มเหรอ
อิ่มแล้วนะ อิ่มบ่ อิ่มละ มีโน้ตเลย
อันนั้นล่ะ อันนั้นหว่า
ว่าอันโม่จะกะเนาะ กันเนาะ
แต่ว่าแม่ลูก
หากันก็มีเห็ดเนาะ
ไปหาตื้อว่ายังต้องมอยอยู่กันมาที่
เอ็ดกินเหรอ ไปสมอยอะเนาะ
เห็นหาว่าตายชื่อเขาก็ไม่อยากไปแล้วเนาะ ถ้าบีว่าจะเป็นมือมันก็ตุ้ม
เออ
จะทั่วตายเขาก็เช็ดจมูก เขาประกาศ ยังไงฮะ ยอดกูจิก็เนาะ ยังเฮาเหรอเนาะ หอนก็หอน เอาเงินไปซื้อหอนเท่ากันผู้เดียวดู เนาะโหย เขาก็เลยอยู่เป็นทีเนาะ ตูที่นี่นะตูเห็นเขาก็ลงเข้าไป จะดี
เออ มื้อนี้บอก
ว่าคืน
แม่นนั่นละเว้ย เออ มันว่าตายนะ ไม่ได้ไปต้องฟังไม่ทันแล้วแม่ก็บอกถึงอยู่ ได้ยินแต่อัน บอกมือ
แต่ละคือว่า ยายจงว่าตาย
เออ นั่นละเนาะ
มันขึ้นไปฮอดพุ้นละ
เออ
คันมัน
นามสกุลคือคมตาเลย
คมตามันเบิดบ้าน
เออ เลยว่าบางกอกบ่
คมตา
เจ้าก็ยังคมตา
คมตาบ่แปะเนาะ ผองเนาะ คน
โอ้ย
คมตากับคนแข็ง
เบิดบ้านน่ะเหรอ
คมตาแล้วมันหลาย
คนแข็งกันหลาย สุขภัณฑ์กันหลาย
บ่เชื่อสู้คมตา
มีล้างหน้าด้วยนะคะ
หลาย
เราขึ้นจากข้าวอยู่แล้วได้ไปเจ้ามาสุกด้วยล้างหน้า แก้ไปหน่อย
ตายแล้วบ่เชื่อเสื้อคมตาสักคน
เฮ้ย ไอ้ข่าวพ่อหมดกันยังตายแล้ว
ตายแต่หึง
ดีมันก็ไป
เออ
นั่ง
เอาก็เว้าสงสัยเดี๋ยวนี้แล้วชูเว้าน่ะ แล้วเบ้ผัวเบ้แล้วก็อันนี้นายวินนั่นล่ะ
นั่ง
นาเพื่อตายน่ะ เพื่อตายน่ะ เพื่อตายน่ะ เอาหมู่ 14 บอกป้าวินกะ เออ อันอยู่ละเครือหลัง อันศาลาหมู่หนึ่งอะ เล่าได้หมู่ 14 เนาะ
อยู่นำสาลีแม่นละหมู่
เออ เห็นอยู่นำสาลีนะแม่นอยู่ เห็นอยู่นำมันหมายเมี่ยงนะ เออ
มีหมายเมี่ยงกับหมู่หนึ่ง ก็อยู่นำสาลีแล้วหมู่ 14
เออ เห็นอยู่นำสาลีนะ ชื่ออยู่
มันก็เลยแม่นนั่นละ อยู่นำสาลีนะ หมายเมี่ยง
แม่นอยู่ คำจำแต่เขาไม่ป่องพี่เนาะ
หมายเมี่ยง
เขาอีเคบขานั้นละ
เป็นลูกเป็นหลาน ชื่อสาลีเพิ่นเป็นลูก ชื่อนี้เพิ่นเป็นหลาน
เหรอ เออ ละแม่นเฮ้ย อัน
อยู่นำลูกคนแล้ว
เอาอีนายหมายก็รู้ อีนายเม่งก็รู้
ลูกป้าวินน่ะ
เออ เออ เม่งแล้วก็หมาย หมายอันสาลีแล้วก็จุมนี้ละ ลูกหลานน่ะคือเม่ง คำตะเลยเม่ง ฮะ กันยังว่าอยู่สาลีบ่ซะเนาะ อันลูกเขาก็จุ่มอยู่ ก็โตลูกป้าวินนี่ละอันนี้ อันนายหมายนายเม่งนี่นะ อีหมวยน่ะหลาน อีหวายน่ะหลาน ลูกอีเม อีนายอันนี้ อีเขาอีหมวย อีเอ็นหวายน่ะ ลูกก็โตลูกอัน
ชุมเขา อันนี้พระผมแม่ลูกนะแม่หมอนบ่ครับ
ชุมเลย
อีหมายเม่ง
อีหมาย
ป้าวิน
โอ้ย จักเพื่อเป็นผู้
หมายเม่ง
เออ แม่นความ
หมายแม่นแท้
แม่นความ แม่นความ อัน
มันไม่ได้หอนจักจังนั่นแหละ อีหมายอีเม่ง อีหมอน
คนละอันเนาะ
อันนี้
ก็สิลูกป้าวิน ลูกป้าวินพี่ช้าง
โอ้ย แม่นความ
เออ
แม่นความ แม่นความ ลูกอันนี้เนาะ เขาอีนายหวายเนี่ย อันนี้ก็ส่งไอ้น้องเนาะ กลับมานั้นเนาะ
เออ แต่ว่ามันเป็นส่งไอ้น้องซื่อ
ๆ เออ ป้ามกราจารีนั่นแหละ แล้วว่าลูกอีนายก่อนนี่ อันนี้พะเนาะ
อ๋อ มันจะว่า
อะไรนายหมายนายเม่ง นายหมายนายเม่งมันแม่นซื่อ
แม่นก็ แม่นก็ลูกนายหมอน
แล้วกันคือเป็นคุ้นๆ มาละ
อันนี้คุณเลย
สมพ่อมีเห็นลาวตั้งแต่หึงเนาะ อันนี้ใช่ไหม
ว่าเห็นแล้ว เวลาลงไปอยู่นำสาลีแล้วมันก็อยู่แต่บนภูเขา
ส่งไอ้น้องเนาะกับอัน
นั่นแม่หมอนนี่
เออ
เออ
นางคือว่าน่าจะไม่หมอน
อันนี้คือแม่น ก็เป็นมาแม่งก็เป็นลูก
โอ้ย กันก็ลูก
ได้แม่จ้ะ ยังไม่มีหรอก
อันนี้เพิ่นแม่ว่าดี